สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำคลิปตามตัว King SoYer นะคะ คือตามตัวพี่คิงนั่นเอง คือจะเล่าให้ฟังว่ามาทำคลิปนี้เพื่ออะไร ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนอื่นเนี่ยเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนก็คือนัดหลับไปประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยแหละไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตื่นมาตอนเที่ยงคืนจะบอกกันเลยว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ตื่นมาเที่ยงคืนเนาะก็มาอ่านข้อความนะคะ ที่เขาทักมาประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่ม 15 นาทีประมาณนี้ บอกว่าที่รักวันนี้เขาขอไปเที่ยวนะวันเกิดเพื่อนเขาบอกงี้เดี๋ยวกลับไม่เกินตี 2อ่านข้อความตอนเที่ยงคืน ก็ยังมีการพิมพ์กลับไปอ่ะเราก็พิมพ์กลับไปว่าไอ้ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วแบบอีกไม่กี่ชั่วโมงกลับใช่ไหมพอเขาพิมพ์มาตี 2เนาะเขาบอกว่าใช่เขาก็ถ่ายรูปถ่ายรูปบรรยากาศในงานให้ดูเนาะว่าแบบมีพี่คนนี้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเจอพี่คนนี้อะไรอย่างงี้แล้วก็มีเปียกหลังมาด้วยนะก็ถ่ายรูปเปียกหลังมาให้ดูอ่ะโอเคเราก็ดูแล้วก็ยังพิมพ์คุยกับเขาเลยว่าเป็นไงบ้างงานเป็นไงบ้างแล้วแบบเมาไหมเขาก็บอกว่าไม่เมาไม่ค่อยได้กินกินไม่เยอะโอเคคือแบบพูดเหมือนแบบเหมือนตัวเองเปลี่ยนไปแล้วอะเข้าใจปะเหมือนแบบที่บอกเราว่าโอเคแบบจะไม่กินไม่เที่ยวไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ได้ห้ามนะทุกคนเป็นงานอะไรแบบนี้เนาะคือมันก็โอเคอะขออย่างเดียวคือตรงเวลา แต่คือเขาไม่ตรงเวลาไงมัน6 โมงอะทุกคนตอนนี้คือยังไม่เห็นเขาเลยอะเนี่ยคือเป็นประเด็นที่แบบต้องมานั่งพูดตรงเนี้ยให้ทุกคนฟัง แล้วก็พอตี 2ปุ๊บเนี่ยเราก็ทักไปหาเขาว่าตี 2แล้วนะทำไมยังไม่กลับอีกจะกลับกี่โมงแล้วแบบขับรถไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ตอบแต่มาตอบอีกทีนึงคือตอนตี 2 ตอนตี 2:42นะคะว่ากำลังส่งเพื่อนอยู่คนนึงแวะส่งเพื่อนจะถึงแล้วจะเราตี 2แล้วนะคะไปตี 2พอดีเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็ไม่ได้แบบอยากจู้จี้จุกจิกแต่มันคือมันตรงเหมือนเป็นคนตรงเวลาเนาะแบบวันตี 2อ่ะแล้วก็ทักไปเลยว่าแบบเอ๊ะกลับยังตี 2แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ตอบแต่มาตอบตี 2:40 กว่า42เนี่ยบอกว่าแวะส่งเพื่อนอยู่กำลังกลับแล้วคือเข้าใจป่ะว่าแบบคือคนมันมีคดีอ่ะมันเคยมีเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนอ่ะไอเราก็แบบว่าอยู่บ้านเนาะแบบไม่ได้ไปด้วยอ่ะไม่ได้ไปด้วยทุกคนพอไม่ได้ไปด้วยแล้วมันเคยมีคดีอะไรแบบนี้มาเราก็มองว่าเป็นกลายเป็นแบบว่าไม่ระแวงแบบระแวงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เชิงใส่เขาเต็มนะแต่ก็แบบว่าแบบไปส่งใครคนไหนไหนอะไรอย่างงี้สิก็วิดีโอคอลไปก็คือไม่รับก็ทักไปอีกก็ไม่แบบไม่รับพูดแบบพูดแต่พิมพ์นะพิมพ์เหมือนทำนองว่าก็เนี่ยจะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วไม่ต้องโทรขับรถอยู่ว่าสั้นขับรถอยู่อ่ะโอเคขับรถอยู่แล้วเราก็รอไปทั้งรอทั้งโทรอ่ะทุกคนจนแบบเนี่ยตี 5กว่าตี 5กว่า6 โมงเนี่ยก็คือยังไม่มีวี่แววที่จะถึงบ้านและประเด็นคือเปียกหลังไปด้วยกัน3 คนก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเวลา6 โมงแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะได้ยินเสียงรถแต่คือที่ลงไปเนี่ยคือยังไม่เจอพี่คิงคือเจอแค่เปียกหลังแล้วถามเนี่ยคือแบบไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่ามึงไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยเลยคือมันไปกินมาเนาะมันก็แบบไม่รู้ว่าเมาไหมอะแต่แบบไม่รู้เรื่องอะทุกคนคือต้องจับมานั่งคุยตรงนี้นะคะก็เลยบอกว่างั้นมึงไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันว่าพี่คิงไปไหนคือทำไมกลับมาแค่2 คนแบบนี้คือแบบว่า รู้สึกว่าแบบให้ใจแบบแบบเขาว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองอะไรแบบนี้แต่ยังเป็นแบบนี้อยู่อะโอเคค่ะก็เดี๋ยวจะโทรตามเปียกหลังไม่รู้ว่าอาบน้ำเสร็จยังเนาะเพราะว่าให้น้องอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันมาเคลียร์กันว่าแบบสรุปแล้วแบบเขาไปไหนคือที่อัดคิดอะทุกคนเพราะว่ากลัวว่าคือแบบใจเรามันเคยโดนเนาะมันก็เรียกอะไรนะมันเคยมีแผลอะเขาจะยังทำเหมือนเดิมอีกไหมอะมันเป็นการที่แบบยังแอบระแวงอะแล้วนี่มันคือมันไม่ตรงเวลาคือถ้าสมมติว่าโอเคเพราะว่าเราไม่ได้ห้ามถูกปะเราก็ไม่ได้อยากห้ามว่าแบบต้องห้ามไปนั่นไปนี่หรือต้องมีเราไปตลอดอะไรเงี้ยถูกปะแต่ถ้าสมมติว่าไปแล้วบอกเวลากลับอย่างชัดเจนโอเคเราโอเคแต่เนี่ยคือมันไม่ใช่อ่ะมันแบบทะเลทลายมันเลยเถิดอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวตามเปียกกับหลังมาลองถามดูว่าสรุปแล้วว่ามันเป็นยังไงเขาไปไหน
15 minutes later.
สรุปว่ากลับมาไงกลับมายังไงทั้งคู่ทั้งเปียกทั้งหลัง
ผมมากับ พี่ฮะ พี่ฮะ มาส่ง
มาด้วยกันพี่มาด้วยกันแหละเพราะกลับพร้อมกัน
ใช่
แต่ไม่มีพี่คิง
อ๋อผมกลับคนละคันกัน
ใช่กลับพลคันไม่กลับพลคันพี่คิงเขามาผ่านผมมากระบะ
แล้วทำไมไม่กลับด้วยกันอ่ะไปด้วยกันอ่ะแล้วเขาไปไหนอ่ะ
น่าจะไปกินข้าวมั้งพี่เพราะแกแฮงด้วยพี่คิงอ่ะแกเมาจัดเลย
อืม
แล้วที่งานมีใครบ้าง
ที่งานเหรอ มี เพื่อนเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนพี่คิงด้วยแล้วก็มีพีอาร์ด้วย
ไม่ กูก็คิดไม่มีผิดตั้งแต่แรกแล้วแหละทำไมกูไม่ซื้อหวยนะถูกบ้างวะ
นั่นผมฝากแหละ
นี่พี่อย่างเพิ่งเล่นดี
เออ
ไปดี
ก็ไม่มีอะไรพี่นัทพี่คิดมากเกินไป
เออผมว่าพี่คิดมากว่ะ
ไม่หลังแบบมึงไม่คือไม่มึงสองคนแบบไม่เข้าใจไงแล้วมันยังมาเป็นนิสัยแบบเดิมๆอ่ะเข้าใจปะ
นานๆทีออกไป แบบไหนอะ
แบบนี้ไง
รอๆนะ
ไม่ก็คือว่าผมอ่ะเราชวนพี่ไปไหนพี่ก็ไม่ไปเว้ย
ใช่
แล้วแบบเนี่ยมันเกิดพอดีพี่ก็ไม่ไปผมก็เลยชวนพี่คิงไป
อันนี้พี่ไม่ไปอย่างนี้นี่
มันไม่ได้บอกก่อนด้วยซ้ำไม่มีนะพี่ไม่เคยไปอ่ะพี่ไปตลอดนะตั้งแต่มีปัญหามาไปไหนพี่ไปด้วยตลอด
ก็ถามพี่แล้วเขา
คือพี่เป็ดไปอ่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะกูเปลี่ยนไปตรงไหนกูไม่เข้าใจ
เราไปชวนไปไหนพี่ก็ไปตลอดไง
ฮะ
ใช่
แต่รอบนี้พี่ไม่ค่อยพี่ไม่ไปอ่ะ
พี่เออแล้วถามพี่คิงแล้วพี่คิงบอกพี่ไม่ไป
ไม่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 
จะเล่นอะไรอะ
คือเหมือนเดิมอ่ะคือเขากลับมาเป็นนิสัยเหมือนเดิมไหมตอนนั้น
พี่รู้ได้ไงพี่เป็นเพิ่งครั้งแรกไม่ใช่เพิ่งครั้งแรก
เอ้ยอันนี้มันเป็นกินเหล้าอันนี้มันเป็น
มันเป็น
เออ
งานมันเกิดแล้วนี่
ใช่ไปกินเหล้าสนุกสนานเฮฮากัน
ไม่คือเข้าใจป่ะว่ามันเป็นแผลเป็นของพี่อ่ะคือถ้าเขาไปแล้วบอกว่ากลับกี่โมงแล้วกลับตามเวลาอย่างงี้พี่จำไม่อะไรเลยเว้ยคือเปียกหลังไม่เข้าใจหรอก
ผมอยากให้พี่มาเป็นเรื่องอดีตเว้ย
ช่างมันเถอะแต่ถ้าเขาไม่กลับมามึงนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยทั้งคู่เลย
โอ้
เขากลับกี่โมงมึงก็ต้องมึงก็นั่งก็เย็นกูก็นั่งอยู่ตรงนี้ตอนเย็นอ่ะกูนั่งได้หม้ดอ่ะกูนั่งได้หมดเลย
ถ้าเขากลับเย็นล่ะ โอ ไม่เอาหรอกเด้อ
ไม่เอาหรอกโอ้พี่อะไรเนี่ยเขากินข้าวอยู่หรือเปล่าแฮงหรือเปล่า
กูจะนั่ง แล้วมึงก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วสรุปมึงกลับมายังไง
รถกระบะ
มึงกลับมายังไง
แล้วก็แบบก็กลับมากับพี่ฮาร์พี่ฮาร์มาส่งจีพี่ก็โทรหาพี่ฮาร์มาเลย
แล้วแต่แกไปรถเอาผาดพี่เต้ยขับพี่เอ้ยพี่ไม่ใช่พี่เต้ยขับพี่นิวขับพี่นิวขับผมมากับพี่ฮาไงพี่นิวขับเอาผาด
มึงก็นั่งรออยู่ตรงนั้นนะจนกว่ามันจะออกมา
โอ้พี
โอ้
่
ได้เนี่ยพี่ผมกำลังจัดเลย
มันนานเกินได้ค่ะเขาเออถ้าเขาไม่
เขากำลังกลับมาหรือเปล่าพี่นัท
ไม่
แต่เขากลับมาพี่นัทพี่เป็นไรเนี่ย
แล้วมึงอย่าห้ามไปไหนนะกูบอกก่อนเลยกูมา ทุกคนมันกลับมาแล้วยืนเรียกอยู่หน้าบ้านแบบนานมากอะแต่มันไส้มันมาแบบไม่อยากเปิดบ้านเลยอะ7 โมงอะ7 โมงกว่าน่ะ เพิ่งจะกลับยืนเรียกอยู่ข้างล่างประตูบ้านล็อกเข้าบ้านไม่ได้โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาดูกันว่าคำตอบนะคะที่มันหายไปแบบทั้งคืนเลยอะไปไหนมาอะไรยังไงบ้างแต่นะเชื่อว่าเปียกหลังไม่น่าโกหกมันน่าจะเป็นเรื่องจริงอะมันน่าจะเป็นเรื่องจริงว่าเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยอะทุกคนมันเหมือนเดิมเลยอะอย่ามาดูว่ามันจะตอบว่าอะไรนะคะจะแอบตั้งกล้องไว้โอเคไปเปิดบ้านให้มันก่อนทุกคน
มานั่งอะไรตรงเนี้ย
มึงอย่ามาทำหน้าเมาใส่กูได้ไหม
กี่โมงอะ ตี 5ไม่เอาไหมไม่ไปนอนอ่ะ ตื่นทำไมไวจัง
กูตื่นมาตั้งแต่กี่โมง
บอกก่อนแบตหมดบอกไว้ก่อนแบตหมดตั้งแต่ตี 4แล้วแล้วตอนนี้ก็ไม่มีแบตมีชาร์จในรถมา
ไปไหนมา
ก็ไปหาเพื่อนไง
แล้วมึงบอกกูกลับกี่โมง
แล้วมาไว้ทำไมตรงนั้นนะมีดอะเอามาหั่นผลไม้ใช่ให้เขาใช่ไหมล่ะ
กูไม่ตลกกูไม่ตลก
แล้วมาไว้ทำไมตรงนั้นล่ะ
กูถามว่ามึงไปไหนมา
แล้วมาไว้
แล้วไอ้เปียกหลังมันกลับมาแล้วมึงไปไหนมา
แล้วเอามาไว้ตรงนี้ก่อนเอาไปก่อนเนี่ยอย่าเอาก็ออกไปก่อนไปก่อน
ไปไหนมา
อะไร
ไปไหนมา
ไปไหนอะไรไปไหนอะไร
ไอ้เปียกหลังกลับมาแล้วมึงไปไหนมา
กินกับเพื่อนต่อ
มันบอกว่ามึงไปส่งใคร
มึงโทรตามมันมาดิ
บอกมึงไปส่ง PR มา
ไปส่งอะไรกูยังไม่ได้ไปส่งใครเลย อะไรก็ลงโทรตามมันดิโทรตามมันดิเขามาส่งไอ้เปียกตอนตี 4
ตี 4อะไรกูลงไปอ่ะกูได้ยินเสียงแล้วกูลงไปกูไม่เจอมึงแล้ว6 โมงแล้วคิง
เอาก็กูมาส่งมันมา
แล้วมึงไปไหน
ก็ไปกินต่อกับเพื่อนเปิดบ้านต่อ
แล้วมันรู้ไหมมันสองคนรู้ไหม
มันรู้
มันไม่รู้มันบอกว่ามึงไปส่ง PR มา
มันพูดมั่วมันตอแหลใส่กูแล้วอย่างนั้นนะมันทำให้ครอบครัวแตกแยกกันมันตอแหลมึงเชื่อใครมันหรือกู
กูเชื่อมันสองคน
งั้นโทรเลยโทร
กูไม่โทร
โทรสิ
จะนั่งเถียงกูเพื่อ
โทรไม่โทรกูโทรเอง
จะโทรทำไม
ก็จะโทรหามันก็แสดงว่า มันพูดมั่ว
มันพูดมั่วตรงไหนแค่มึงกลับผิดเวลามึงอะไรมั่วแล้ว
มันพูดมั่ว ไม่ 2 เดือนออก3 เดือนออกทีนึงไปหาเพื่อนมาเพื่อนมาจากกรุงเทพถูกไหม
ไม่ถ้ามึงกลับตรงเวลา
ฮัลโหลเปียกขึ้นมาหาพี่หน่อยเปียกขึ้นหาพี่หน่อยด่วนเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเคเดี๋ยวมึงรอเปียกมาพอเปียกมาเสร็จก็คุยนะเขายังไม่นอนเขาไม่ไหวแล้ว
มันจะเป็นแบบนี้ไหม มึงลองลุกไปดิมึงลองลุกไปดิ
โอ้
มึงลองลุกไปดิ
ยอะไรแล้วจะมาทำไม
มึงก็ลองลุกไปดิมึงก็ลองลุกไปดิ
โอ้อะไรเนี่ยไม่กูไปหาเพื่อน อ่ะมึงเข้ามาเลยมึงไปพูดที่อะไรมึงพูดอะไร
หน้าเมาจัดเลย
มึงไม่เมาอ่ะ
หน้าเมาจัดเลยดูดิ
มึงไม่เมาอ่ะ
เมาอ่ะ
ไอ้มีดอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวไปดีพี่
เอามาทำอะไรเนี่ย
เอาดิ
อ่ะมึงคุยมึงถามดิ
ก็มันบอกใช่ไหมไปส่ง PR มาถูกปะ
ไม่ใช่ไม่ถูก
ใช่ใช่
เอ้ย
ใช่ไหม
แล้วส่งมาพี่อาเอ้
เออถูกถูก
ยอ๋ออะไรเนี่ย
ไม่
ถูก
เอาดิ
พี่อาแบบโชว์นมใหญ่ด้วย
ไม่ที่บ้าน
เออ
แล้วพี่คิงเขาแบบเขาแบบหยิบเงินมาแล้วดมนมอ่ะที่เขาเคยทำเมื่อก่อนอ่ะพี่แล้วนม
คือมึงเหมือนเดิมเลยเว้ยมึงเหมือนเดิมเลยเว้ยมึงเหมือนเดิมเลย
3-4 พันอ่ะพี่เขาใส่ยับเลยเขาบอกว่าเศษเงินแอคใหญ่เลย
ใช่
ไม่
เลย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้วะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เกี่ยวเลย
เขานัวเขาแบบนัวเละเอามือล้วงแบบโอ้โห
ลุกขึ้นมาพูดกับกูดิลุกขึ้นมา
อุ้ย
พี่ลองดมมือเขาดิ
แล้วพี่อย่าดมนะพี่ตัวหอมปัดเลยอะ
เผื่อได้กลิ่นอะไร
แบบ สาวแบบสาวกอดอ่ะเอาง่ายๆอ่ะจริงๆ
กูบอกให้มึงลุกขึ้นมาไง
แต่พวกผมไม่ได้นัวนะ
คือมึงเหมือนเดิมเลยเว้ยมึงเหมือนเดิมเลยเว้ย
ช่างมาเถอะอะไรไม่รู้
เขาพูดอย่างนี้เลย
มึงลุกขึ้นมาดิมึงลุกขึ้นมา
ใช่
เขานัวยับเลยพี่
อุ้ย ไม่มึงถาม
ไม่กูมันตอบมาหมดแล้ว
เขาดอนแคร์เลยเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกกูรับหลังกูชอบบอกอย่างเงี้ย
กูไม่เคยพูดเปียก
เออ
พี่พูดนะ
กูไม่เคย
มึงพูดใช่ไหมกูเชื่อมันสองคนด้วย
เออพี่นัทก็รู้
กูไม่พูด
เอาดิ
เออ
กูไม่พู
แต่ผมกับพี่หลังไม่ได้นัวนะพี่
ด
ใช่
มึงไม่พูดมาฮะ มึงบอกกูกี่โมงฮะ
เขาบอกว่ากลับกี่โมงก็ได้กูชิวเขาบอกว่ากูชิว
เออ
เขาพูดอย่างเงี้ยพี่
มึงบอกกูกี่โมง
ชีวิตกู กูมีความสุขชีวิตกู
กูมีความสุขกูได้ใช้ตังค์แบบสุรุ่ยสุร่ายอย่างเงี้ย
เออกูเลือกเองได้ชีวิตกูกูได้คิดเขาบอกเงี้ย
เออผมห้ามแกแล้วผมบอกให้แกกลับแล้วเว้ย
เอายังไง ฮะ
เออ
แกไม่กลับเว้ยเพราะเขาบอกว่าแฟนกูนมไม่ใหญ่กูเลยอยากนัวพี่อาเขาบอกอย่างเงี้ย
มึงลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมามึงตอบกู
เออ
ตอบมาดิ
เฮ้ยใจเย็นดิพี่ต้องสู้กัน
เฮ้ ยเจ็บอุ้ยอย่าบีบอย่าบีบอย่าบีบ
พี่นัทพี่นัท พี่นัทพี่นัทอย่าพี่นัทพอพี่พอผมเข้าใจอยู่อารมณ์ตอนเมาไงถูกปะล่ะใครๆก็เคยผ่าน
โอ้ย
คือมึงเหมือนเดิมอ่ะมึงไหนบอกมึงจะเปลี่ยนตัวไง
มา
ไม่มันพูดไปเรื่อยเว้ย
โดนพี่อาร์มอมด้วย
มอมเฮียอะไรกูไม่เคยเอาอย่างนั้นหรอก
ใช่ใช่
พี่อาร์ส่งให้ปุ๊บก็ดื่มเอาดื่มเอาเลย
เออ
มันพูดมั่ว
สอง
แอคจัดเลยอ่ะ
สองโตเลย
มันพูดมั่ว
แค่มึงผิดเวลามึงอะมั่วแล้ว
เออ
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 เทียนน้ำเสียงแบบ
เขาบอกว่ากี่โมงก็ได้กูชิล
เออ
บอกเงี้ย
ชีวิตกูกูลิขิต
มึงบอกกูตีอะไรนี่กี่โมง
6 โมงเช้าไปตั้งแต่4 ทุ่ม3 ทุ่ม
7 โมง7 โมงครึ่ง
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูถามอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่จะตก
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เขาเจ็บเท้าเห็นบ้านนิ้วโป้งหัวนิ้วโป้งมันเล็บขบเขาบอกก่อนนะ
อะไรลุกขึ้นมา
ไม่รู้ไม่ฟังก่อน
เอาดิเอาดิมึงพูดดิ เอามึงพูดดิ
อุ้ย
มึงอย่ามาสัมออยเหอะวะมึงทุกรอบเลยแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยทุกรอบเลย
เออเหมือนกัน
จริงทุกรอบจริงผมเห็นการประจำจริง
เออสไตล์นี้ทุกรอบเลย
ห้ามไม่ค่อยฟังด้วย
เออพอเข้าจริงทำมาหากินดีกว่านี่หว่าเนี่ย
อุ้ยอะไรอีกอะ
ขึ้นมา
อะไรอีกอะไรอีก
มึงไม่อยากนอนใช่ไหมบ้าน
อะไรเขาก็อยากนอนเขาก็กลับแล้ว
ฮะ มึงไม่อยากนอนใช่ไหมบ้านอ่ะ
เขาก็กลับมาแล้วเนี่ยเป็นอะไรอีกอะโอ้โหโอ้
หืม น้อง
เอาไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยเปียกไอ้เหี้ย
ผมโดนบังคับพี่ผมช่วยอะไรไม่ได้จริง
อุ้ย
มึงไปเลย
อะไรอ่ะ
ดีใจดิดีใจดิ
ถึงเวลามึงไม่อยากนอนไงมึงไม่อยากกลับไง
ดีใจดิ ดีใจดิดีใจดิ
แอบยิ้มมั้ยล่ะแอบยิ้มมั้ยล่ะ
อุ้ยอะไรไอ้เปียกเป็นอะไรเปียกมึงเหี้ยปากนี้สัตว์
เย้ดีใจเลย
แอบยิ้มมั้ยล่ะ
ดีใจใหญ่อะ
เอามาไหมอ่ะ
ดีใจแบบข้างในแบบดีใจเอ้ยเฮียกูได้เป็นหน่วยอีกแล้วว่ะอะไรเงี้ย
อะไรอะไรอย่าปัญญาอ่อน
มึง ด้วยมึงสองคนด้วย
เอา มาไงนี่
มึงไปด้วยกันไง
งานไหน
เขาพาไปนะเขาพาไปนะ
เอาก็เขาชวนไปผมก็เลยไปดูแล
มึงออกมึงลงออกมึงออกไปเลย
เอา
มึงออกไปไปกูบอกให้ไป
ไปไหน
ไปไหนพี่
ออกไป
ไม่ออก
กูบอกให้ออก
ไม่ออก
มึงจะออกไหม
ถ้าออกแล้วจะเอาอะไรกินอ่ะ
แล้วมึงอยากกินก่อนหรือมึงจะตายมึงอยากมีกินหรือมึงอยากจะตาย
เฮ้ย เฮ้ยเอา
โอเคครับพี่ไปเถอะน้อง
เขา
แล้วมึงก็ออกไปด้วยมึงก็ออกไปด้วย
โอ๊ย ไม่จะให้เขาไปไหนอ่ะ
มึงอยากไปอยู่ไหนมึงก็ไปไปเลย
เขาอยู่กับที่รัก
ก็มึงไม่กลับบ้านไงมึงมากี่โมงกี่ยามอะ
อะไร ไม่เขาไม่ได้ไปหา PR เลยเช็คโทรศัพท์ได้เลยมันไม่มี PR เลยเขา
ก็ต่อให้ไม่มี PR เนี่ยมึงกลับมากี่โมงมึงบอกกูกี่โมงตีอะไรแล้วนี่มากี่โมง
ไม่ นานๆจะได้ออกไปทีถูกป่ะนานๆมันจะได้ออกไปทีถูกป่ะ
มึงก็ออกไปอีกดิ
เขาเจ็บไปหมดเลย
ไปดิมึงจะไปไม่ไป
เขาเจ็บทั้งตัวเนี่ย
สำออยเนี่ยอะไร
สำออยอะไรก็มันเจ็บอ่ะเขาก็ไม่ได้มี PR อะไรนี่
กูบอกให้มึงออกไปแล้วนะมึงจะไปไหมมึงจะลุกเดี๋ยวนี้ไหมมึงออกไปเลยกูไม่อยากเห็นหน้ามึงเลยตอนนั้นมึงจะไปให้กูไปมึงพูดมาเลย
ไปก็ได้
มึงออกไปนอนนอกบ้านเลยกูไม่อยากเห็นหน้ามึงจริงๆเลยตอนนั้น ลุกดิ
อุ้ย ให้เขาไปจริงเหรอเขาเมาอ่ะเนี่ย
เมามึงก็ออกไปนอนนู่นไปนอนไก่เปี๊ยกเลยมึงก็ไป
ไม่ให้เขาไปจริงเหรอ
เก็บไปให้หมดโทรศัพท์มึงอะ
ดูในนี้
วาง